จากนั้นทรงเยี่ยมราษฎรที่ไปเฝ้ารับเสด็จ ซึ่งบ้านหนองป่าอ้อยมีราษฎร สองร้อยสามสิบเก้า หลังคาเรือน เก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน เมื่อเจ็บป่วยจะไปตรวจรักษาที่สถานีอนามัยบ้านหนองบัวโดน
ไปได้บ่
ซึ่งอยู่ห่างประมาณ สี่ กิโลเมตร และที่โรงพยาบาลบ้านสมเด็จ ในการเสด็จไปทรงเยี่ยมการออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่พอสวในวันนี้ โปรดให้หน่วยแพทย์เคลื่อนที่มูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และหน่วยแพทย์พระราชทานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์
ให้มา
ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการตรวจรักษาโรค และด้านทันตกรรมแก่ราษฎร เพื่อสนองพระราชปณิธานของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และพระปณิธานของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ที่จะให้ประชาชนในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารได้เข้าถึงบริการด้านการแพทย์และทันตกรรม เพื่อการที่มีสุขภาพอนามัยที่ดี โดยในวันนี้มีประชาชนไปรับบริการตรวจรักษาโรคทั่วไป สองร้อยห้าสิบสอง คน ส่วนใหญ่ป่วยด้วยโรคกระดูกและโรคระบบกล้ามเนื้อ ด้านทันตกรรม เก้าสิบเอ็ด คน และแพทย์แผนไทย หนึ่งร้อยสิบ คน มีผู้ป่วยนำเฝ้า หก คน ซึ่งป่วยเป็นโรคหูพิการไม่ได้ยิน และใบหน้าซีกซ้ายพิการ โรคแพ้ภูมิตัวเอง เป็นแผลดึงรั้งจากน้ำร้อนลวก และถูกแก๊สหุงต้มระเบิดโดนร่างกาย เป็นแผลติดเชื้อที่เท้า และโรคสมองเจริญไม่สมบูรณ์ ซึ่งโปรดให้ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช